จิบไปแล้วก็ดูวิวฟูจิไปได้ด้วยนะ twin bed นะคะสองเตียงนะ มาในราคาคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ไม่โดสวัสดีค่ะพิมพ์ So Pim ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวโรงแรมกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันเนี้ยพิมพ์อยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟฟูจิค่ะ อยู่ในย่านของฟูจิคิวนะคะสวนสนุกข้างๆสวนสนุกนั่นเองนะ แล้วพิมพ์ก็จะมารีวิวโรงแรมกันนะคะ โรงแรมวันนี้ของเรานะ เห็นวิวฟูจิจากห้องแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงมีออนเซ็นให้ใช้ฟรีในราคาที่คุ้มมากๆเลยค่ะ ไปเราไปดูกันดีกว่า โรงแรมที่เราจะพักกันในวันนี้มีชื่อว่า Hotel Mystays ค่ะ เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆกับสวนสนุกฟูจิคิว เวลาเช็คอินของเราอยู่ที่บ่ายสาม ตรงนี้ถ้าใครเอารถมาเองเขามีที่จอดรถไว้ให้ฟรีนะคะ เออ อันนี้เป็นชุดนะคะ อันนี้เป็นอหย่างวะ amenity set เออ ก็มีหมดเลย มี เป็นของ ดี เอส ซี ด้วยนะ มี skincare เขามี amenity ให้เราวางไว้ที่ล็อบบี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก skincare พวก slipper หรือว่าแปรงสีฟัน รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆที่อยู่ในตู้นี้ค่ะ ห้องที่เราพักกันวันนี้อยู่บริเวณชั้นหกค่ะ เป็นห้อง Standard Twin fujisan View อุ๊ย เราเห็นฟูจิคิวด้วย ทุกคนนี่คือห้องของเราค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือห้องของเรานะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องเรียกว่า Standard Twin fujisan View นะคะ ก็คือเราจะเห็นภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงนู้นทุกคน แต่ตอนนี้เขายังเป็นหมอกๆอยู่นะ ก็เลยทำให้เรายังไม่เห็น แต่พรุ่งนี้ อากาศดี พรุ่งนี้ตอนเช้าก่อนเราเช็คเอาท์น่าจะได้เห็นนะคะ แล้วพอเราเข้ามาปุ๊บฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีอย่างนี้ไว้แขวนเสื้อผ้านะ เพราะเขาไม่มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ แต่ว่าจะมีที่วาง นะกระเป๋าไว้แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องงงว่ามันคืออะไร ที่นี่เขามีออนเซ็นให้ด้วยนะทุกคน อันนี้เราก็ใส่พวกผ้าเช็ดตัวนะคะ เราต้องขนผ้าเช็ดตัวตัวเองจากในห้องไปนะ แล้วใส่อันนี้แล้วก็ไปลงออนเซ็นนะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ในห้องเขาก็มี slipper ให้แบบนี้นะ นี่ก็อุปกรณ์การใส่รองเท้านะคะ แล้วก็ slipper สำหรับออนเซ็นจะวางไว้ตรงให้ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เวลาเราไปเข้าออนเซ็นเราก็ไม่ต้องใส่รองเท้าตัวเองไปใส่ slipper ไปแทนนะจ๊ะ นี่แล้วห้อง อาบน้ำปื๊ด นี่ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยจะเป็นห้องแบบ standard นะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะ แต่ด้วยความที่เขามีออนเซ็นนะ เพราะฉะนั้นก็เข้าออนเซ็นเถอะเสียดายนะอุตส่าห์จ่ายตังค์มาแล้วนะจ๊ะ ในห้องนะอุปกรณ์ เป็นของโพล่าค่ะ แบรนด์โพล่านะ ทุกอย่างเลย นะใช้ของดี แล้วก็ในห้องน้ำเขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้เป็นเซตอยู่แล้วนะคะ แบบนี้นะวางไว้ให้ในห้องน้ำอันนี้คือที่บอกว่าถ้าไปเข้าออนเซ็นก็คือต้องเอาไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืม รวมถึงมีแปรงสีฟันวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ก็สไตล์สไตล์ญี่ปุ่นเลย เป็นระบบอัตโนมัตินะจ๊ะแบบนี้นะคะล้างก้นล้างอะไรนะจ๊ะได้ค่ะ นี่พอเข้ามาด้านในห้องนะ ในห้องจะมี ตู้เซฟ ให้เรียบร้อยนะคะ เราไม่ต้องกลัวของเราจะไม่ปลอดภัยนะแล้วที่เด่นนะเธอ เขามีเก้าอี้แบบนี้เว้ย คือตอนกลางคืนใช่ไหมเราก็หันไปด้านนี้แล้วก็จิบไปแล้วก็ดูวิวฟูจิไปได้ด้วยนะ อยากจะบอกว่าแบบเลิศมากเลยนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็เขามีทีวีให้นะคะ ปกตินะจ๊ะ รวมถึงไดร์เป่าผมจะอยู่ตรงนี้ ไดร์เป่าผมเขาวางไว้ให้ตรงนี้นะ เครื่องฟอกอากาศซึ่งเขายังไม่ได้เสียบปลั๊กให้นะคะ ถ้าใครอยากใช้เครื่องฟอกอากาศก็คือต้องเสียบปลั๊กแล้วก็มากดเองนะจ๊ะ นะ เครื่อง ตักต้มน้ำก็มีให้ฝั่งนี้ นะ ตู้เย็น ซึ่งไม่มีน้ำอ่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อต้องซื้อน้ำมาเองนะคะ ทุกคน แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะ มีเอ่อ ทีชาให้เรียบร้อยนะคะ นะ รวมถึงตรงนี้จะมีปลั๊กไว้สำหรับ ชาร์จได้นะคะ แล้วก็ วันนี้เราอย่างที่บอกเป็น twin bed นะคะสองเตียงนะเตียงเดียวสองเตียงนะคะ เขาก็จะมี ที่ชาร์จแบตแบบ ยู เอส บี ให้ที่หัวเตียงคนละฝั่ง นะ แล้วก็แบบปลั๊กปกติให้อีกหนึ่งอันนะคะ ก็เพียงพออยู่นะ อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็เป็นการปรับ ไฟ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ อ๋อ ข้างเตียง อ่ะหัว เตียงใครเตียงมันนะคะ สามารถปรับได้ นะ ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเพื่อนนอนอยู่แล้วเรายังอ่านหนังสืออยู่หรือดูโทรศัพท์อยู่นะ ได้ นะจ๊ะ นะ แล้วก็อย่างที่บอกตะกี้ตอนเราเช็คอินนะคะ ถ้าไซส์ ไม่พอดีก็เอามาจากล็อบบี้ข้างล่างได้เลย เขาวางไซส์ต่างๆไว้ให้เราสามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เช็คอินนะ เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วก็เช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมงค่ะทุกคน แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องราคา ครั้งนี้นะคะ พิมพ์ได้มาในราคาคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับห้องที่มีวิวฟูจิแบบนี้นะ ในส่วนของออนเซ็นเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปบริเวณชั้นเจ็ดนะคะ ตรงนี้เขาจะมีเวลาบอกค่ะว่าเราสามารถใช้บริการได้เมื่อไหร่ ในช่วงบ่ายบ่ายสามถึงห้าทุ่ม และในช่วงเช้าตีห้าจนถึงสิบโมงค่ะ ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกตลอดค่ะว่าเราต้องเดินไปทางไหน ที่นี่เขามีทั้งบ่อที่เป็น indoor แล้วก็บ่อแบบ open air ค่ะ พอเราเดินไปด้านในเลยบ่อผู้ชายไปเราก็จะเจอจุดบริเวณนั่งพักนะคะ ตรงนี้เขาจะมีน้ำให้เราทานฟรีด้วยค่ะ
นี่นะคะทุกคนมันหมิ่นเหม่มากเลยเห็นไหม โคน fujisan เห็นแล้วนะ แต่บนหัว fujisan นี่คือเมฆบังมิดเลยอะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ นี่ใกล้จะเช็คเอาท์แล้วนะคะ เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงนะ ตอนนี้ จะสิบโมงครึ่งแล้วนะคะ เราต้องมารอลุ้นกันเราจะได้ถ่ายไหมนะ
สรุปว่าเรานั่งรอก็แล้วนอนรอก็แล้วฟูจิก็ขี้อายเหลือเกินวันนี้ก็เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายมาให้ชมกันค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับโรงแรม Mystays นะที่เอ่อ fujisan นะคะ อันนี้นายพิมพ์ก็ทำการ book ผ่าน เว็บไซต์ปกติเลย booking dot com นะคะ แล้วก็นอนสองคนตกอย่างที่บอกตกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวพิมพ์จะเอ่อบอกรายละเอียดนะคะ ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ถ้ารอบหน้าใครอยากมาอะไรเงี้ยนะ ก็ไปดูวิธีการเดินทางได้นะคะ หรือใครขับรถมาเขาก็มีที่จอดรถให้ฟรีนะจ๊ะ รอบหน้านะคะ ไปไหนมาอีกหรือมีโรงแรมอะไรดีๆ อีกก็จะทำรีวิวมาให้ดูกันอีกค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย